ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย
กลับเข้าสู่รายการตะลุยเรื่องเด็ดกันต่อนะครับช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงของวันแห่งความรักกันอยู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะนี่พี่เอ็ม
ครับ
คุณผู้ชมคะ
ครับ
เชื่อเรื่องอานุภาพแห่งความรักไหมคะ
เชื่อครับ
ที่เขาบอกว่ารักแท้เนี่ยไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติภาษาศาสนาผิวพรรณรูปร่างหน้าตาอายุวันโนสุขังพลังไปหมดเลย
อืม อืม โอ้โห เชื่อเลยอันนี้พูดยิ่ง
ไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้จริง
พูดก็ยิ่งเชื่อโดยสนิทใจเลยเนี่ยเชื่อมากเลยโอ้โหไม่มีอะไรมาขวางกั้นเชื่อ
ๆเหรอฮะ ก็หน้าพี่เนี่ยฟ้องมากเลยว่าเชื่อ
นี่น่าจริงใจนะเชื่อเหลือเกินเชื่อ
แต่จริงๆนะรักแท้เนี่ยไม่มีอะไรมาแบบว่าปิดบังปกป้องหรือได้เลยนะพี่
เคยมีเหรอ
อยากจะมีมั่งเหมือนกันนะ
เออจริงๆแล้วก็หน้าตาก็ดีนะ
ฉันก็อยากจะมีบ้าง
อะไรนะทำให้ไม่มีเนี่ย หน้าตาก็สวยนะ
แต่พี่เนี่ยไม่น่าแต่งงานได้เลยนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูสงสารแฟนพี่มากเลยอ่ะ
ทำไม
อย่างพวกเราปกติเนี่ยนะคะเราก็จะรู้จักแต่ความสนุกสนานร่าเริงสดใสอย่างนี้ภรรยาเขารู้จักแต่นรกอย่าง
อืม ถูกต้อง เฮ้ย เอาไปถึงแขกรับเชิญเราก็แล้วกันไม่ต้องวกมาทางพี่
อ๋อเหรอ ไปแขกรับเชิญเลยนะ
ไปแขกรับเชิญเลย
<laughs> วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานี่ดิฉันสรรหามาให้โดยเฉพาะเลยเป็นคู่ที่เรียกได้ว่าน่ารักมากๆแล้วก็พิสูจน์คำว่ารักแท้ไม่มีอะไรขวางกั้นได้จริงๆ
ครับ ครับ
คู่แรกของเรานะคะคุณสุเทพศรีใสคุณดวงฤทัยและก็น้องสุพินดา
อีกครอบครัวหนึ่งนะครับคุณสมชายนะครับคุณสุภาพิษและน้องสุภาวรรณจันเจือครับ
และสุดท้ายเลยนะคะคุณแม่และคุณนิโคค่ะ
เชิญครับ เชิญทางนี้เลยครับอู้ตายตัวเล็กตัวเล็กนั่งนู่นเลยลูก
รูปไหมคะ
นั่งนู่นครับนั่งนู่นครับพี่นั่งทางนู้นครับของพี่นั่งทางนู้นครับ
สวัสดีครับ
ค่ะให้น้องนั่งตรงไหนดี
อ้าวทำไมมานั่งนี่อะครับมันสลับคู่กันยังไงเนี่ยอ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ยยังไงอ่ะเปลี่ยนไม่ได้ยังไง
ไงอ่ะ
ทำไมเมียฉันไปโหลดเตี้ยที่ไหนมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีเลยครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เป็นครอบครัวที่เรียกได้ว่าน่ารักมากๆสองคู่นี้
จ้า สวัสดีสิคะลูกสวัสดีจ้าสุจ้าก่อน
สองคู่เอ๊ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งอะ
อ้าวถามเลยดิฉันแล้วก็คุณเป็นคนเอามานี่คุณแมวคุณนิโคอ่ะ
ก็ใช่อะสิก็เห็นก็ถามดูเหมือนกันนึกว่าจะสงสัยอาจจะเพิ่งแบบข้าวใหม่ปลามันนะ ก็คงจะ
เดินมาไม่ไหว
เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
รอสักครู่เลยสัมภาษณ์สองคู่นี้ก่อน
สักครู่ สองคู่นี้ไปก่อนเกยังเหนื่อยนะครับคุณแมวคุณนิโคคงจะยังเหนื่อยอยู่ครับคุณผู้ชมครับข้าวใหม่ปลายังมันแผลบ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 
สัมภาษณ์คู่นี้ก่อนค่ะ นี่ <laughs> ถามนี่ดีกว่าคู่นี้
ถาม คู่นี้
แต่งงานกันนานหรือยังคะ
ได้ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่านะคะทางนู้นล่ะคะ
ทางนู้นนี่ได้แต่งไหมครับ
อ๋อ เอ๊ะทำไมคุณถามอย่างนี้นะครับคุณเอ็ม
แต่งกันนานยังครับ
อยู่กันมาประมาณสักเกือบ10 ปีแล้วครับ
10 ปี
นี่เห็นไหม
ครับ
โอ้โหทรมานมากเลยไหมครับ
จะไปทรมานยังไงล่ะครับแต่ชีวิตมันก็อยู่ด้วยกันเนี่ยเอาใจใส่กันมันก็มีความสุขครับ
อ๋อ
ถูกต้องนี่มีลูกคนเดียวทั้งคู่เลยนั่นก็มีลูกคนเดียวทางนี้ก็มีลูกคนเดียว
อ๋อดีครับดี
จ้ะ
ครับ
น้องชื่ออะไรคะ
น้องเจนนี่จ้ะ
น้องเจนนี่น้องอะไรคะ
น้องฟลุกครับ
น้องฟลุก
ครับ
ทำไมชื่อฟลุก
เพราะว่าคือเราไม่ได้ตั้งใจมันฟลุกมานะครับฟลุกหมายถึงว่าฟลุกแบบโชคดีอะไรเงี้ย
อ๋อ
โชคดีฟลุกได้มาแบบฟลุกอะไรเงี้ย
ได้มาแบบฟลุกๆนะครับ
ครับ
เจอกันได้ยังไงคะ
ก็มาเล่นตลกด้วยกันเลยครับ
เล่นตลกด้วยกันคณะอะไรคะ
ครับผม เหลือเฟือมกจกครับ
เหลือเฟือมกจก
ครับ
ใครเข้าไปในคณะก่อนคะ
ดูค่ะ
คุณจรเข้าไปก่อนคุณโจ้ตามมาทีหลัง
จ้ะ ตามมาที่หลัง
ครับผม
แล้วไปจีบกันยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
เข้ามาผมมาเจอก็ปิ๊งเลยอ่ะ
เอาปิ๊งเลย ทำไมถึงชอบพี่จรนะคะ
แปลกดีครับ
แปลกดี แปลกตรงไหนอ่ะ
ก็เหมือนกันไงครับ
อ๋อเหมือนชอบเพราะว่าเขาเหมือนกัน
เหมือนกันจีบอยู่นานไหมครับพี่เทพ
ครับ
ประมาณ2 ปีครับ
2 ปี
ครับ
นะครับแล้วน้องป๊อปล่ะครับหลังจาก2 ปีไปแล้วที่จีบนี่ตัดสินใจนานไหมครับว่าจะอยู่กินกับเขาเนี่ยครับตัดสินใจยากไหม
ยากเหมือนกันนะพี่
ยากไหมตัดสินใจ
แย่ไปพักหนึ่งเลยอะ
แย่ไปพักนึงเลย
ไม่ได้เลย
แล้วพี่เทพตัดสินใจยากไหม
ผมตัดสินใจตั้งแต่ปีแรกแล้วครับ
แรกๆไปจีบกันนี่ยังไงคะเห็นว่าต้อง
การไปจีบอ่ะ ผม ซื้อส้มตำไปฝากเลยครับ
ซื้อไปฝากตรงๆอย่างเงี้ยเหรอ
ครับตรงๆเลยครับรับครั้งแรกเลยครับ
ส้มตำเดี๋ยวปูปลาร้าป่ะปู
ปู
ปู
ปลาร้า
ปลาร้าครับ
ปลาร้าเลยยังไงคะ
แขวนไว้หน้าห้องครับ
คือว่า
ส้มตำแขวนหน้าห้องเหรอ
จ้ะแขวนไว้หน้าห้องประมาณอาทิตย์หนึ่งก็แอบดูว่าใครเอามาแขวนไว้
พี่จอนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อ๋อตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็น
ไม่รู้
จอนหรอก
ก็เลยแอบดูก็เลยจ๊ะเอ๋เลย ก็บอกว่ามาทำไมทุกวัน เขาก็บอกว่า เราชอบ
นี่เวลาเขาแบบไปเล่นตลกไปอะไรอย่างเงี้ยเขาไปกันคนละทีไงคุณแม่บ้านก็อยู่บ้านคุณพ่อบ้านก็ออกไปเล่นตลกแต่เวลากลับบ้านกลับพร้อมกันนะคะ
อ้าวทำไมไปรับเหรอครับ
ทำไมต้องกลับบ้านพร้อมกันคะพี่
เปิดไฟไม่ถึง
เปิดไฟไม่ถึงครับ
น้องป๊อปประทับใจอะไรพี่เทพหรือว่าไม่มีประทับใจมีไหมครับความประทับใจในตัวพี่เทพเนี่ยมีไหม
ค่ะ ต้องคิดนานนะคะพี่เอ็ม
คิดนานเลยโอ้โห
เริ่มฮะเร็วแล้วครับแมลงวันเริ่มตอมแล้วครับ
ประทับใจอะไรครับน้องป๊อปครับ
เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
จ๊ะเอ๋
เป็นไง
ตอนแรกนะคะ
อ่าฮะ
จนมาทุกวันนี้
ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็ อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นนะคะพี่เอ็มต้องลองมาอยู่ด้วย
อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นเลยเหรอคนนี้เหรอ
ได้ยินจากปากผู้หญิงหรือเปล่า
ดูบังคับพูดหรือเปล่าครับออกทีวีดูบังคับพูดหรือเปล่า
พูดอย่างนี้มาทุกรายการนะเขาถามนะครับ
เหรอประทับใจอบอุ่น็
เป นความจริงครับ
อือฮึ แล้วพี่เทพครับประทับใจอะไรน้องป๊อปนะ
ไม่แค่สิ แคะมุกได้ไง
เฮ้ยจะกลางวันแสกๆจะเอากันเลยเหรอ คือความประทับใจที่เรามีให้ก็คือก็คิดไม่ผิดแล้วที่เราตัดสินใจแบบไปชอบเขาไปทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าให้ชีวิตมีถึงวันนี้
เออ เออ
นะเขาก็ไม่เคยรังเกียจว่าหน้าตาเราจะเป็นยังไง
เออ
ขอให้เราเนี่ยทำตัวเสมอต้นเสมอปลายอย่างที่เขาบอกก็ไปด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้ประมาณนี้
อืม นะครับคุณพ่อหล่อไหมลูกพ่อหล่อไหมครับ
หล่อไหม หล่อไหมตอบดังๆที่พ่อหล่อไหม
พ่อหล่อไหมหล่อ
เออคุณพ่อ
เด็กเดี๋ยวนี้หลงอะไรผิดไปเยอะนะพี่นะ ผมว่านะ
ใคร
มาแล้วเหรอ
ใคร
มาแล้วมาแล้ว
ใครมา
ถ้าเธอไม่บอก ก็มองไม่ออก ที่ใจเธอนั้น ฉันเป็น
สวัสดีค่ะ
ยืนดีกว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแอร์คุณ
ไปยังไงมายังไงคะเนี่ย
นิโกครับ
ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้เลย
มาตรงนี้ค่ะ
มาทางไหนครับจะไปทางไหนอย่าเหยียบกันสิครับ
ล่ะคะ
เกือบ
เอาไงครับอย่าเอาไง
ตรงนี้ค่ะ
นั่งก่อนไหมครับพี่แมว
ไม่เป็นไรครับยืนคุยก็ได้ครับ
นี่คุยก็ได้ทำไมมาช้าเงี้ยครับ
อ๋อเพิ่งกลับจากฮันนีมูนค่ะ
ไปที่ไหนมาครับ
ออสเตรเลีย
ไปทำอะไรครับ
เอ้าฮันนีมูนความรักไงคะ
อ๋อแล้วไปตาโหลงเงี้ย
น้อง
โอ้สงสารพี่แมวอ่ะตั้งแต่ฮันนีมูนแล้วก็แต่งงานไปพี่แมวยังไม่ได้หลับได้นอนเลยค่ะ
ประมาณ
ทำอะไรกันบ้างคะ
7 วันแล้วครับยังไม่ได้นอนเลยครับ
เหรอคะ
น้องแมคโครเนี่ย
นิโค นิโค
น้องนิโคทรมานพี่ต่างๆนานา
บ้าพี่แมวเนี่ยหญิงกับชายอยู่ด้วยกันเนี่ย7 วัน 7 คืนก็น่าจะรู้ด้วยว่าทำอะไรกัน
น้องนิโคดิ
แสดง ว่าชีวิตนี่กำลังข้าวมันไก่เลย
ครับ ข้าวใหม่ปลามัน
ข้าวใหม่ปลามัน
มัน
ก็เจ็บ
แม่เดี๋ยวก็ถอน
แค่นี้ก็ไม่มีให้ถอนแล้วอย่าถอนมากเลย
เออ
7 วันไม่ได้นอนเนี่ยก็น้องนิโคเขา ให้
ไหนๆมาแล้วนี่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีในช่วงหน้าเราจะให้ทั้ง3คู่เนี่ยมาทดสอบความรักกันนะครับทดสอบความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ว่าคู่ไหนเนี่ยจะรู้ใจกันมากที่สุด
ไหน เชิญมาร่วมงานกับใครคะคู่
นี่
นี่
ไหน
ครับ
ค่ะ 3คู่เลย
เดี๋ยวฮะ คุณจะบอก3คู่ผมว่าไม่ถูกหรอกครับ
ทำไมครับ
อันนี้คู่อันนี้คู่อันนี้สองข้างฮะ
ทำไมครับ
เอาสองข้างก็คู่หนึ่งไงคะ
แต่มันคนละอย่างกันนะ
อุ้ยตายอุ้ยตายหันไปทางนู้นก็ซาฟารีเวิลด์ทางนี้ก็บ้านผีสิง
อ๋อ
นี่อะไรกันเนี่ย
เนี่ยไม่ต้องไปว่าเขา
ไปว่า
ไอ้
ทำไมไม่ว่า
เขา
คุณอะไรฮะคุณนิโคเนี่ยฮะ
เขาอย่าง
ไม่ว่า
คุณปากกันนี่นะ คุณยังไงกับคุณเอ็ม
ไม่ต้องเดี๋ยวอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาทดสอบความรักกัน
อย่างนี้อย่า ค่ะ ช่วง ใช่แล้วค่ะแล้วเราได้รับเชิญนะคะพิธีกรต้องบอกว่าพิธีกรชื่อดังเลยนะคะมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะคะมาร่วมดำเนินรายการให้เราด้วย
ครับ ครับผม
เอาเป็นว่าตอนนี้ไปพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาตะลุยเรื่องเด็ดกันต่อค่ะ
นะครับไม่ต้องตีกันนะครับ
ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุยเรื่องเด็ด